หรือว่าผมดูปกอะไรอย่างอันนี้นางเอกวีปารวีนะคะ
ค่ะ
เสียงคืนมาหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
เขาทำไมตาแดงเลยให้ไปเป่าตาแดงฮะ
ยังไม่คืนมาเลย
เสียงไม่คืนมาเลยนะคะ
เดี๋ยวอีกนิดนึง
ฮะ
อีกนิดนึง <laughs>
อีกนิดหนึ่งคือร้องเพลงไม่ได้แล้วมันหายแล้ว อันนี้พระเอกโมดก็พระเอกอามค่ะเขานั่งอยู่ข้างกันนี่แหละค่ะ
สวัสดีครับ
เขารีวิวเขาบอกรีวิวไกลๆเนาะ
โอ้ย ไล่สดมาหนา
จ้าอันนี้อามน้อยทศพลค่ะกำลังโกนหนวด
โอ้ยเขาว่าอยู่คนนั่นไปสายเขาว่าคนเบิ่งข่อย13คนเขาเลยลงเลย
ดีแบบกำลังเสียงเศร้าพี่น้อง
ว้ายเธอก็ตีอรดีเบียนก็อยากให้ซุปไปเห็น ซุปเก่าซุปไม่กระซัง วันนี้จะพาไปหาอาร์ตอัธใจ เขายังไม่ได้ไป เขาไม่ได้ไปขายบอลแค่ เขา นิ่งยาสีฟันสมุนไพรมาหรือยัง ยังไม่มาค่ะรอแป๊บนะคะสำหรับใครที่ฟันบูดฟันเน่าฟันเสียนะคะรอแป๊บค่ะ เอาป้าโบ56จริงเหรอใช่ค่ะ เห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเลยเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนหมอค่ะเขารักษาสุขภาพ น้ำเนี่ยถ้าไม่ใช่น้ำแร่เขาก็ไม่กินถ้าไม่เป็นน้ำเกลือเขาก็ไม่อาบนะคะ อันนี้ เพชรภาผ่องพันธ์ค่ะ เขากำลังซื้อหน่อยอยู่นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ลูกดิฉันสวยติดไม้ดูค่ะ
โอ้ย สีปากแร่ๆนะคะ
สวยค่ะ
อันนี้พระเอกตั้มนะคะเด้อ ฝากกันไปพระเอกบอลค่ะเลี้ยวไม่ค่อยเห็นนะคะมันมาเปิดไฟ มีตั้งหลักใจมันรู้ไปป้าสมัยเพลงนี่เขาเต้นนะเนี่ยสมัยเพลงนี่นางๆเขาเต้นเป็นแดนเซอร์ รักใครถึงหัวใจละไหมสตอเบอรี่ นี่นางเอกแนนกับ พระเอกเหลิมนะคะแต่งหน้าอยู่ตรงนี้นะคะคือเต้นไงค่ะพี่น้องเป็นเต้นร่วมนะคะ นี่ครอบครัวมาดามค่ะโอ้ยพระเอกแบ่งลาชันมาแก่เสืออยู่อะแท้ กะฮอนตะเบิ้งมือแอบแน่ กูว่าเป็นปลูกเห็ดเฟี้ยงขาย ไม่แอบหรอกมันก็เลยห่อนเนี่ย ก็ลองเปิดออกจะได้เย็นช่วยๆเลยนี่ มาห่อนค่ะเย็นค่ะ ยั่วยังไงก็ไม่ติดใจหรอกค่ะแล้วก็ตีหล่อมาก ที่จะพูดต่อแต่ขึ้นไปว่าอยากลงมาเลย หันมามองนั่นก็ตีแกเกินร้อย มิตรพูดสารรับขึ้นเดือน เบาด้วยหัวมวนเบาหยอกกันซื้อนะคะ อันนี้คือทีมขนนะคะบ่บอกกับเสียงจักเลยเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือทีมขนค่ะ เสียบเสียบนะคะเสียบเสียบถอดถอด ถอดถอดเสียบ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 ถอดถอดค่ะ จะจีบสาวไหน อ้าววรดีแบนแดนเซอร์ไม่มาเลยนี่ กาฟิวอยู่นี่บ่สู เป็นเต้นกาฟิวบ่นี่ เอากาฟิวอยู่ใส่ ครับผม วันนี้ผู้จัดการเราก็มานะคะ พี่นิวคนรอค่ะสรุปบ้านไผ่พอแจ้งกันบ่
วันไหน
ตีสอง
วันไหน
บ้านไผ่ไง
บ้านไผ่บ้านไผ่เดี๋ยวเขา
19
confirm อีกทีแต่น่าจะแจ้งอยู่แต่ว่า
ไม่แจ้ง เสียงมีหกก็ตีสองเขาน่าจะตีสองหมดเลย
เออเดี๋ยววิจิตรเขาจะแจ้งอีกทีแต่ว่าพรุ่งนี้ตี 2มันคนละเจ้าจ้ะ
อาพิกิจไม่ต้องแกล้งหรอก คนจะตีกัน มันจะจัดไม่ได้
ไม่แต่อาวิจิตรว่าไงเขาแจ้งเนี่ย
ชอบนะ ก็ ค่ะ มีแต่คนเรียกร้องหา อะไรพี่นิว
ของระเบียบมีค่าใช้จ่ายเด้อ
อะไร
ของระเบียบนะวันเนี้ย
อ๋อเสียบัตรเหรอ เราก็เสียบัตรเหมือนกันนั่นแหละ ระเบียบอยู่ใกล้เรานี่แหละ20 กิโลเอามาเปิดแอร์ติดเต้นมูจะคือห่อนแท้ คอยอุตส่าห์วันนี้เสียมาปลาจระเข้โอ้แมน นี่ห่อนมาเพิ่งเย็น เข้าบ้านว่าเย็นมาทีนี่แหละค่ะอันนี้กันแม่นมวีดค่ะเพิ่นกินข้าวนะคะเพิ่นรักษาสุขภาพหุ่นตอนนี้เพิ่นกำลังกินขนมเส้นปุ้นค่ะ โทษน้ำกันละเสร็จหรือยัง
แม่
เอาไปขายของต่อ
เขาเรียนท้องถูกไหม
เมียนอยู่ครับ
แล้วพอเบิ่งเวลาดีมันจะงูยังเดี๋ยวไปขายของแล้วเขาเรียนท้อง
หัวหน้าบอกให้ไปขาย อย่าลืม ท้องทุ่มก่อสร้างต้องไป บอกสักวันจากสามควมเพราะว่าตอนนี้คนตัวแถวว่าถ่ายรูปว่าได้ถ่ายซื้อของ ฮะ
วันนี้เข้ามาแจก
แจ้ง
แจกยังไงผสมเด็จมาแจก
ปฐมเห็นนี่ใส่ โอ้สุภาพมาแจ้งตีสอง
ไอ้กับมาแจกมาไอ้กับ
คอยก็บ้าบัตรไฟพอแจ้ง เข้ากลุ่มนะคะทุกคนเข้ากลุ่มครับซื้อบัตรเข้ากลุ่มเลยค่ะเห็นว่าปักหมุดไปทานนี่พี่น้องจะได้เบิ้งไรนะคะ124 บาทค่ะอย่าโอนเกินนะคะไม่โอนคืนนะคะ วันนี้แหละเขาไลฟ์ใน EP 6ไง
บอกคนจะได้